หย่ากันไปแล้วนะครับแต่เขายังโอนเงินให้เราทุกเดือนนะครับยังกลับมาได้ไหมคะนะครับโดยที่เราไม่ได้ขอเอ้ยแบบนี้กลับมาได้ครับนะครับถ้าเขายังส่งเสียเลี้ยงดูอะไรก็ตามแต่พวกนี้กลับมาได้ครับอันนี้ครูคงไม,ไม่อาจจะไม่ได้ทราบเหตุผลเบื้องลึกนะครับว่าทำไมยังโอนให้อาจจะเลี้ยงลูกอยู่ด้วยกันไหมหรือว่าเขาสัญญาไว้ก่อนว่าเอ้ยเนี่ยถ้าหย่าแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งส่งเสียอะไรก็ตามแต่พวกนี้นะครับหลายหลายข้อความมันมีหลายเหตุผลแต่การที่คนจะกลับมาคือแหละ ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่ามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขวันนี้เขาขออย่าเพราะเขารู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วไม่มีความสุขคุณต้องทําให้อีกฝ่ายเชื่อให้ได้ครับว่าอยู่กับคุณแล้วจะมีความสุขผ่านอะไรบ้างครับผ่านคําพูดเวลาที่ได้มีการสนทนาด้วยกันคุณต้องมีประโยคไขายฝันบางอย่างมันต้องมีการขายฝันครับทุกอย่างในโลกใบน,นี้มีการขายฝันหมดครับ 2. ถ้าอยากจะกลับมาได้เร็วกว่านั้นอีกความรัก เกิน80%ถูกหล่อเลี้ยงด้วยเรื่องของบนเตียงคนไม่กลับมาถ้าเขารู้สึกว่ารสนิยมเรื่องนี้เราไม่ได้ตอบโจทย์ซึ่งกันและกันจริงๆอยู่ใน27วิธีกระตุ้นความอยากจริงๆแล้วเรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่ให้คุณไปตอบสนองให้เขารู้สึกว่าคุณหาง่ายแต่จริงๆแล้วเทคนิคในการทำให้คนสเสน่หาอยากได้ในตัวของคุณคืออะไรครับคือการยั่วให้อยาก สนองไม่สนองนี่อีกเรื่องหนึ่งครับแต่หลายคนเข้าใจผิดคือการสนองความอยากเขาโทรมาต้องไปจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนจะหิวกระหายโหยหาอยากได้อยากเจออยากพบอยากพาไปที่นูน่นที่นั่นอยากเอาอกเอาใจมันเกิดจากที่อย่างเดียวคือการยั่วครับการยั่วกเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายมีประจุฟไฟฟ้าในร่างกายไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคนจะสเสน่หาคุณ ก็ต่อเมื่อคุณกระตุ้นเป็นคือคุณไม่ต้องวิ่งไล่ตามใครอะถ้าคุณรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วหน้าที่มันมีแค่ยั่วความอยากได้มันเป็นหน้าที่ของเขาการขับรถมาหาคุณมันเป็นหน้าที่ของเขาการเปิดห้องจองโรงแรมพาคุณไปเที่ยวณสถานที่นู่นนี่นั่นต่างๆเป็นหน้าที่ของเขาครับคุณมีหน้าที่เดียวคือยั่วการยั่วอีกอย่างหนึ่งนะการที่คุณลดความสําคัญของเขาลงมาก็คือการยั่วอย่างหนึ่งจริงๆการไม่ตอบแชทเขาในบางเวลา ก็คือการยั่วอย่างหนึ่งบางทีการไม่ตอบตกลงกับเขาในบางเรื่องก็คือการยั่วอย่างหนึ่งวิธีการคือทําให้อีกฝ่ายหลั่งสารโดพามีนออกมาให้ได้มากที่สุดความตื่นเต้นออกมาให้ใหได้มากที่สุดครูค,คมจะยกตัวอย่างนี้สมมุติว่าเขาโทรมาครับเนี่ยเออไปเที่ยวด้วยกันไหมถ้าคนยั่วไม่เป็นก็จะบอกเลยเอ๋อไปค่ะวันไหนเนี่ยกระเป๋าเนี่ยพร้อมแล้วไปเลยไหมนะครับแต่คนที่ยั่วจริงๆคือแล้วอ๋อยังไม่คอนเฟิร์มนะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดู ตารางงานก่อนว่าไม่รู้ว่างหรือเปล่าไว้เดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรไปบอกอีกครั้งหนึ่งนะนี่คุณกำลังทำอะไรคุณกำลังยั่วครับอีกฝ่ายจะเกิดการลุ้นครับใจตุ้มต้ต่อมๆอตุ้มๆต่อม,อมครับการการลุ้นว่าเฮ้ยเนี่ยมันจะได้ไปหรือเปล่าว่าเฮ้ยขอให้ได้ไปทีเถิอในต่งๆพวนนี้อีกฝ่ายมันต้องคิดแบบนี้ก่อนพอมันคิดแบบนี้เนี่ยโดพามีนมันหลังพอโดพามีนมันหลังเนี่ยความความอยากมันเริ่มมาแล้วความตื่นเต้นมันเริ่มมาแล้วเห็นไหมแล้วคุณก็โทรไปคอนเฟิร์มอ๋อพอดี ว่างอยู่นะแต่ว่าว่างเฉพาะวันที่คุณนัดมาเท่านั้นหรือว่าวันสองวันประมาณน,น,นี้ไม่เกินตรงเนี้อีกฝ่าเย้นะครับมันได้ไปแล้วเว้ยจริงๆิการลดความสําคัญคนมันก็เป็นการยั่วอย่างหนึ่งที่ทําให้อีกฝ่ายพยายามพิสูจน์ตัวเองเพื่อเอาชนะใจคุณจําไว้ครับคนมันมันไม่ชอบเลยก็ตามแต่ที่มันไม่ต้องพยายามเอาชนะมันไม่ต้องพยายามที่จะตะเกียกตะกายเพื่อที่จะอยากได้ ah, มันไม่ชอบครับมันไม่ชอบอะไรง่ายๆสมองมนุษย์เพราะงั้นการลดความสําคัญของเขา ก็คือการยั่วยอย่างหนึ่งมันมี49ข้อนะครับให้พิมพ์รหัสว่าครูคมให้ครับแล้วเดี๋ยวบอทจะส่งเข้เขาไปในในแชทของคุณจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตเนี้ยเบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประครบประง,งมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณทําทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาออกเอาใจคนแต่เพียงผู้เดียวซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่6,890บาทครับทนไปนะครับถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับถ้ายังปวดไม่ไม่พอทนไปถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทําให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณเอาออกเอาใจคุณคุณก็ต้องทนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคอสสั่งกิตให้เขาเอาใจนะครับฟังดีๆนะครับราคาเต็มเนี่ยหกพั 6, บาทครับโปรพิเศษเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นครับราคาเต็ม6,890บาทไม่ต้องจ่ายครับจ่ายเพียง990บาทครับนะครูคอมรวบรวมโสดทั้งหมด ในการทำให้คนเอาออกเอาใจคุณโดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับที่แคปเจอร์ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ Line a d ที่ครุคมปักหมุดด้านล่างนะครับหรือว่าแอดไลน์นะครับ at love under score ตองเนะครับแคปเจอร์ด่วนนะเฉพาะ10ท่านแรกนะครับถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย